แซ่บนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำพริกเห็ดนะคะ เห็ดป่า เห็ดตะไคจ้าเพื่อนๆ คิดอยากเนาะค่ะพี่น้อง ปิ้งเห็ดไข่ป่นจ้าพี่น้องเอ้ย มันก็จะมีพริกนะคะ มีพริก มีเห็ดย่างเตาถ่านหอมๆ เลยนะคะ ตำแจ่วเห็ดไข่จ้าพี่น้อง แซ่บนำกันเด้อ ตำแจ่วเห็ดตะไคค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ก็พริกนะคะเพื่อนๆ ที่เราเอาไปย่างเนาะ หอมแดงจ้ะ ค่ะ ตำแจ่วเห็ดตะไคจ้ะพี่น้องเอ้ย พริกตำป่นจ้ะ แซ่บนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มีพริกจ้า พริกย่าง หอมแดงจ้า เผาไฟ หอมกระเทียมเนาะ ใส่เห็ดลงไปเลยจ้า เห็ดตะไคค่ะเพื่อนๆ เห็ดลงไปเลย เห็ดตะไคย่างจ้าเพื่อนๆ แจ่วเห็ดตะไคค่ะ แซ่บนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย หอมหุยๆ เลยค่ะพี่น้อง ปิ้งเตาถ่านหอมหุยๆ เลยพี่น้อง แซ่บนำกันเด้อ รสกันนะคะเพื่อนๆ ใส่ชูรสนิดนึงจ้า ตามใจชอบเนาะพี่น้อง ไผมักแซ่บหลายก็ใส่หลายจ้า น้ำปลาร้าค่ะ ตามใจชอบเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ น้ำปลา ปลาเล็กน้อยจ้า ยั่วแล้วพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ แจ่วเห็ดไข่ค่ะพี่น้องเอ้ย หอมหุยๆ เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะเพื่อนๆ จะมีเนาะ แกล้มผักพี่น้อง แตงกวานะคะ ถั่วพู มะเขือ มะเขือม่วง มะเขือพวงจ้า ป่นเห็ดไข่ค่ะพี่น้อง หรือว่าน้ำพริกเห็ดนะคะ <coughs> เห็ดป่าค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วจ้า นี่ก็โรยด้วยผักนะคะเพื่อนๆ ผักชีต้นหอมจ้า